สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชค่ะก็มีการประกาศนะคะให้มีการเฝ้าระวังค่ะเนื่องจากน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขังแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านค่ะช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือวันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องประชาชนก็จะต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องค่ะเนื่องจากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ลุ่มน้ำยมน้ำน่านนะคะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้เกิดน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำและชุมชนริมน้ำน่านและน้ำยมค่ะขอให้เฝ้าระวังแล้วก็เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งนะคะในส่วนของพื้นที่แม่น้ำยมค่ะที่จังหวัดแพร่ระดับน้ำมีแนวโน้มล้นตลิ่งตั้งแต่บริเวณที่ลุ่มต่ำอำเภอสองถึงอำเภอเมือง หนึ่งถึงสอง เมตรในช่วงของวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะส่วนที่จังหวัดสุโขทัยนะคะก็ให้หน่วยงานเฝ้าระวังร่วมบริหารจัดการน้ำผันน้ำและควบคุมปริมาณน้ำไหลนะคะที่อำเภอเมืองให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดค่ะทางด้านแม่น้ำน่านนะคะที่จังหวัดน่านระดับน้ำมีแนวโน้มล้นตลิ่งบริเวณนอกแนวคันกั้นน้ำที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวรค่ะบริเวณที่ลุ่มต่ำอำเภอเมือง จะสูงถึงหนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งเมตรห้าสิบนะคะแล้วก็ที่ อำเภอเวียงนะคะระดับน้ำจะสูงหนึ่งเมตรห้าสิบถึงสองเมตรด้วยกันค่ะในช่วงของวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะคะโดยเฉพาะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเช็คจากสภาพน้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายพบว่าระดับน้ำในลำน้ำโขงเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานประมาณ สามสิบ เซนติเมตรค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพี่น้องประชาชนก็จะต้องเกาะติดสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดค่ะ